ฟังให้ติดหู พูดให้ติดปาก กับชบาแก้ว Talking Ghost ไลฟ์สดทุกวันพฤหัสบดี เวลา 20:00 น ทางช่อง YouTube ชบาแก้ว ผีอยากเล่า
สวัสดีครับ
โอ้ยใจหายเลย สวัสดีค่ะน้องต้นนิวคาสเซิล
สวัสดีครับพี่เอ
นักเล่าแห่งโลกโซเชียล
โอ้โหสวัสดีครับพี่เอที่คิดถึง
สวัสดีค่ะตะกี้โทรไปเหมือนสายดังตืดตืดตืดเอาตกใจเลย
อ๋อ อ๋อเหรอพี่เอ
เหมือนสัญญาณมันน่าจะหายไปแวบหนึ่งอ่ะ
อ๋อแสดงว่าผมฟังจันพัดอยู่เมื่อกี้แล้วน่ะมันน่าจะ delay หน่อยหน่อยหนึ่งแน่เลย
อืมค่ะน่าจะดีเลยเนาะ
เพราะว่านอนฟังอยู่
อ่ามาต้นจ๋าเดี๋ยวก่อนถามตอนนี้สบายดีไหม
ใช่ ก็ดีครับพี่เอก็เรื่อยๆฮะ
ร้อนดีไหม
ยัง โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงพี่เอ
เออ ไหม่ไหมตอนเนี้ยไหม่ไหม
โอ้โหไม่เลยพี่เอร้อนร้อนฝนจะตกก็ไม่ตก
อืม
ไม่ตกตกรอบๆบ้านพี่แต่บ้านผมไม่ตก
เหมือนกันเมื่อคืนนะโอ้โหที่นี่ฟ้าเปรี้ยงลมพัดแรงมากแต่จะบอกให้ฟังว่า
ครับ โอ้ยเหมือนกันพี่เอ ครับ
ไม่มีฝนตกเลย
ไม่ตกนานใช่
อารมณ์เหมือนขอโทษนะอารมณ์เหมือนจี่จักจั่นอะ
เหมือนผมเลย
อย่างนั้นอะ เออ
ครับ
เก่งมาก
ไม่ตกไม่เท่าไหร่พี่เอ๋แถมเมื่อคืนกลับมาไฟดับอีกที่บ้านโอ้โห
โอ้โห อันนี้เครียดเลยนะ เออเหมือนโดนนรกลงโทษเลยอะ
ครับ ใช
ฝนไม่ต่กไม่พอไฟดับนี่ทำยังไงไงพัดลมแม่เจ้าแอร์
ใช่ครับ
โอ้ย
โอ้ไม่ได้เลยร้อนร้อนพี่เอ๋ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ไม่ไหวไม่ไหว เช่นกันค่ะวันนี้ก็เกือบแล้วคิดว่าจะไม่ได้มานั่งจัดแล้วปวดหัวตอนเย็นทานยาไปหนึ่งเม็ดได้อยู่ทานยาไปหนึ่งเม็ดได้อยู่
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อ้าว อืม แล้วดีขึ้นหรือยังครับ
ดีขึ้นค่ะเหมือนพอได้คุยก็มีพลังบวกไงหัวใจจากทุกคนที่ส่งมาให้นะ
โอ้โห
อาจจะดูน้ำเน่านะแต่เรื่องจริง
อ
นะแต่ก็อาจจะมีลิ้นพันกันบ้างนะเมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วสองดอกเล่น
ื ม
น้องขวัญน้ำมันควายไปบอกเรียกเขาอย่างนี้ เออดูดิบ้าไปแล้ว
ครับ
อ่ะมา มาฟังเรื่องราวของน้องต้นนิวคาสเซิลกันน้องต้นฝากเรื่องไว้ใช้ชื่อเรื่องว่าผีพายไม่ใช่ผีพ่รายนะ
ครับ พี พี่เอครับ
ฮะ
ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
เปลี่ยน
คือขออนุญาตเปลี่ยนเรื่องนิดนึง
อ่า
เอาเรื่องนี้ดีกว่าคือพอดีมีน้องเขาฝากมาแล้วเดี๋ยว
อุ้ย
เอาเรื่องนี้เล่าให้พี่เอฟังแทนดีกว่า
จัดไปค่ะใช้ชื่อเรื่องว่าอะไร
ครับ แค่มาเตือนครับ
แค่มาเตือนนะคะ
ใช่ครับ
แล้ว
ขออภัยเป็นอย่างสูง
โอกาส อื่นๆจะมีโอกาสฟังเรื่องนี้ไหมคะผีพายเนี่ย
มีพี่เอเดี๋ยวเป็นรอบหน้าเป็นรอบหน้าดีกว่า
นะโอเค
ได้
งั้นขอฟังเรื่องแค่มาเตือนแล้วกันค่ะไม่ทราบเหมือนกันว่าเรื่องนี้เราเคยได้ยินได้ฟังกันหรือเปล่า
อ่าลองฟังกันครับ
ชื่อคุ้นๆนะ ลอง
ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่เอ๋พี่ชาลีพี่แอดมินแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของรุ่นน้องผมคนหนึ่งตอนสมัยเรียนที่คลองหกนี่แหละเขา
ค่ะ
เล่าให้ฟัง เขาก็เห็นว่าเฮ้ยพี่ต้นเห็นชอบไปเล่าเรื่องผีตามรายการนู่นรายการนี้อะไรแบบเนี้ย
อืม
ลองเอาเรื่องผมไปเล่าบ้างสิแล้วผมก็เลยมีเรื่องอะไรก็ บอกมา
อืม
น้องก็เล่าให้ฟังว่า <coughs> เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ9ปีที่ผ่านมาพี่เอ๋
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่รุ่นน้องของผมคนเนี้ยเขาเรียนจบของหกใหม่ๆก็คือสาขาที่เราเรียนจบเนี่ยจะเป็นสาขาวิชาเอกเซรามิก
อืม
ก็คือทำพวกเครื่องปั้นดินเผาทำพวกสุขภัณฑ์พวกอะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืม
ก็ก่อนหน้านี้น้องเล่าให้ฟังว่าตอนสมัยที่น้องเป็นวัยรุ่นเนี่ย ตอนเรียนเนี่ยน้องก็เรียนพวกช่างศิลป์ช่างอะไรนะฮะแล้วก็ ไปมีเรื่องกันกับเด็กที่อื่นแล้วก็เหมือนโดนลุมฟันลุมแทงอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืม
ก็คือน้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเฉียดตายเลยพี่
อือหือ
แล้วทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่มีเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ยก็ไปนอนโรงพยาบาล น้องบอกว่าตอนที่ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยมันด้วยความที่แบบว่าเจ็บใกล้จะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเหมือนเปิดตาที่สามของผมมาอีกตาหนึ่งเลยน้องพูดอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะ เออเออ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่านอนอยู่เนี่ย เห็นอะไรขาวๆเนี่ย
อืม
แวบผ่านตาไป
อืม
น้องก็บอกว่าพอผมมองตามไปเนี่ยก็เห็นเป็นชุดพยาบาลพี่เอ๋
อืม
แต่ว่ามันค่อยๆลอยออกไปทางข้างนอกหน้าต่าง
อืม ใช้คำว่าลอยเลยเหรอ
ใช่ลอยทางข้างนอกหน้าต่างน้องบอกว่า มองตามเลยคือเห็นเป็นชุดคือเหมือนเสื้อผ้าที่ตากไว้แล้วมันโดนลมปลิวอะพี่เอ๋น้องบอกอย่างนั้นเลยแต่มันลอยในห้อง
ค่ะ เออเออ อืม อืม
ลอยในห้องแล้วก็ลอยออกไปข้างนอกเลย
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอหลังจากเห็นแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าเราได้เปิด โลกอะไรบางอย่างเข้าให้แล้วหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เฉียดตายอะไรแบบนั้น
ค่ะ
คราวนี้พอกลับหลังจากที่ หาหมอเสร็จแล้วอะไรเสร็จเนี่ยก็พอกลับมาบ้านเนี่ย
อืม
น้องบอกว่าก็จะมีการ โดนอำซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ก็คือแบบว่าก็คือบางทีแบบนอนๆอยู่ก็คือรู้สึกจุกเสียดแน่นอะไรแบบนี้เหมือนโดนเหมือน มีใครเนี่ยมานอนทับแล้วก็เรียกใครเนี่ยก็ไม่มีใครได้ยินเลย
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เหตุการณ์นั้นผ่านแล้วเนี่ยก็คราวนี้ก็มาเป็นถึงช่วงสมัยที่เรียนมหาลัยก็คือตอนที่ช่วงที่เรียนมหาลัยเนี่ยก็คือตอนก่อนจะจบเนี่ยน้องก็ไปรับงานนอกกับอาจารย์ก็คือจะทำพวก
อืม อืม
ปิดทองอะไรแบบนี้นะฮะน้องบอกว่าทำได้ประมาณ6เดือน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาก็มาบอกว่ามีโรงงานหนึ่ง
อืม
เป็นโรงงานเพ้นสีพี่เอ๋
อืม
เพ้นสีเหมือนเพ้นพวกลายเบญจรงค์
อ๋อค่ะ
จานชามสังคโลกเหมือนพวกเพ้นตาไก่อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
เปิดรับสมัคร น้องคนนี้ก็เลยไปสมัครทิ้งไว้แล้ว
อืม
พอตอนหลังเนี่ยหลังจากที่ไปสมัครแล้วเนี่ย ทางโรงงานเนี่ยเขาก็เรียกสัมภาษณ์แล้วก็คือน้องก็ได้ผ่านเข้าไปทำงาน
ค่ะ อืม
ตอนนั้นเนี่ยน้องบอกว่าตอนที่ได้เนี่ยก็จะมีเพื่อนไปสมัครไว้ด้วยประมาณ 3-4 คนแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ก็จะได้ทำงานแค่2คน
อืม
ก็คือขออนุญาตใช้ชื่อสมมติว่าชื่อแต๊กกับชื่อแพรวแล้วกันนะฮะ
ได้เลยค่ะ
ก็พอหลังจากที่ได้งานแล้วเนี่ยจะไปทำงานเนี่ยแต๊กบอกว่า ลำบากสุดๆเลยพี่
อืม
ก็คือต้องตื่นตั้งแต่ตี 4:30 ออกจากบ้านตี
อืม
5คือโรงงานเนี่ยอยู่ที่สระบุรีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต๊กบอกว่าก็ตื่นตี 5เนี่ยเพื่อที่จะออกมารับแพรวประมาณ6 โมง
อืม
แล้วก็ต้องขี่ไปที่หนองแคเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยเข้างานก็จะเป็นตามโรงงานปกติก็จะประมาณ 7:30 เลิกก็จะ
ค่ะ
4:30
อืม
พอเลิกงานเนี่ยแต่ก็ต้องขับรถไปส่งไอ้เจ้าแพรวเนี่ยถึงบ้านก็จะ6 โมงเย็นในทุกๆวันแต่บอกว่า พอ แรกๆก็ไม่เท่าไหร่พอหลังๆพอมันเริ่มบ่อยเข้านานเข้าเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย
ค่ะ
แล้วก็เลยมีความคิดว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ไปอยู่หอดีกว่าน่าจะดีกว่าไหมน่าก็คือน่าจะประหยัด
อืมอืม ใช่
ทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาอะไรแบบเนี้ย จนสุดท้ายเนี่ยมีวันหนึ่งน้องแพรวเนี่ยก็ออกจากงาน
ค่ะ
เนี่ยแต่ก็ เลยต้องออกมาอยู่คนเดียว แต่บอกว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ ขับรถไปกลับเนี่ย ได้ประมาณอีก2 เดือน
อืม
แจ็คบอกเป็นเวลาประมาณครึ่งปีเลยที่ขับรถไปกลับแล้วก็ได้มาเช่าห้องเนี่ย
อืม ค่ะ
ห้องเช่าเนี่ยจะเป็นห้องพักใกล้โรงงานพี่เอ๋
อืม
แต่บอกว่า ใกล้มากอะพี่ ใช้เวลาเดินทางขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยประมาณ5 นาทีถึง
ค่ะ
นั่นแหละห้องเช่าก็จะเป็นหอแบบ2 ชั้น
อืม
ก็จะมีบันไดขึ้นลงอยู่ระหว่างกลางนะฮะและผมว่าที่น่ากลัวก็คือรอบๆห้องเนี่ย มันจะถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้พี่เอ๋
อืมอืม
อยู่รอบหอแล้วก็คือมันจะรกครึ้มอะไรอยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบ้านเนี่ยที่แยกย่อยออกไปอีกประมาณ 3-4 หลังบริเวณแถวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ส่วนบริเวณไอ้ตรงหน้าห้องเช่าเนี่ยหลังจากที่เดินออกมาหน่อยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีร้านกาแฟกับร้านข้าวมันไก่
อืม
ห้องของแจ็คที่แจ็คได้ไปเช่าอยู่นะฮะก็แจ็คบอกว่าถ้าขึ้นจากบันไดไปเนี่ยห้องจะอยู่ซ้ายมือจะติดทางเดินห้องแรกเลย
อืม
อยู่ไปแรกๆเนี่ยแจ็คก็บอกว่า ยังไม่รู้สึกอะไรพี่ แล้วไอ้วันที่ย้ายของเข้าไปเนี่ยก็จะมีลุงมีแม่แล้วก็มีญาติ 2-3 คนเนี่ยมาส่ง
อืม
ของใช้ตอนนั้นก็ ด้วยความที่เป็นผู้ชายนะฮะก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีเสื่อผืนหมอนใบแล้วก็ของใช้ส่วนตัวอีกนิดหน่อย
ค่ะ
อยู่ไปได้ประมาณสัก2 เดือนแต่ก็เริ่ม รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมบรรยากาศมัน เงียบๆมันวังเวงวังเวงยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
ค่ะ
แต่ก็เลยคิดขึ้นได้ว่า ถ้ามีทีวีหรือว่าถ้ามีวิทยุอะไรเนี่ย
อืม
ก็น่าจะดีนะ
อืม
แต่ก็เลยไปยืมโทรทัศน์ของแม่มาไว้ที่ห้อง <coughs> มันก็จะช่วยคลายเหงาไปได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ อืม
คราวนี้ก็มีวันหนึ่งแต่บอกว่าวันนั้นเนี่ยทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยก็คือเหมือนทำโอมา พอมาถึงห้องเนี่ยแต่บอกว่า ก็ล้มตัวลงนอนเลยพี่น้ำเนิ้มเนี่ยไม่ได้อาบ
อืม
หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยตื่นมาก็มองซ้ายมองขวาไปรอบๆห้องเนี่ย
อืม
แต่บอกว่าพอไอตอนที่มองซ้ายมองขวาไปรอบๆห้องเนี่ย มันมีความรู้สึกเก่าๆกลับมาก็คือ มันเริ่มรู้สึกได้ว่า เหมือนเป็นอาการตอนที่โดนผีอำเนี่ย
อา
เหมือนคือนอนๆอยู่ตื่นลืมตาขึ้นมามันเหมือนโดนอำแต่ก็พยายามคิดว่าไม่นะมันต้องไม่ใช่มันต้องไม่ใช่
อา ค่ะ ค่ะ
แต่พอคิดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่แบบนั้นพี่เอ๋
ยังไง
แต่บอกว่าหลังจากที่คิดอยู่ในใจแบบนั้น
ค่ะ
มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรแต่สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าแต่คือ มันเป็นชุดไทย
โอ๊ย
เป็นชุดไทยแล้วก็เป็นชุดไทยที่มีสบายแล้วก็พร้อมเครื่องประดับพี่เอ๋มีพวกสร้อยสังวาลอะไรแบบเนี้ย
อา ค่ะ อือๆๆ
แต่บอกโหพี่จำได้ขึ้นใจเลยตัวชุดเนี่ยเป็นสีครีมไข่ไก่
โอ้
แล้วแต่บอกว่าที่น่าสยองกว่านั้นก็คือมันมีแค่ชุด
อุ๊ย เฮ้ย
มันเหมือนมีชุดลอยอยู่พี่เอ๋
อุ๊ยไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีหัวเหรอ
แล้วแท็ก ไม่เลย
อุ๊ย
พอสักพักหนึ่งแท็กบอกว่าแท็กเห็นเป็นควันสีดำๆเนี่ย
อืม
ลอยออกมาจากช่วงบริเวณที่เป็นคอ
อืม
ช่วงแขน
ค่ะ
ขาเนี่ย ไม่มีแต่มีเป็นกลุ่มควันดำสักพักหนึ่งไอ้ชุดเนี่ยมันเริ่มลอยขึ้นลอยขึ้นจนลอยไปติดเพดาน
อา ค่ะ
คราวนี้พอลอยไปติดเพดานพี่เอ๋นึกถึงคนละเวลาแบบมัน ตัวคนเนี่ยอย่างสมมติถ้าลอยได้เนี่ยมันตัวมันไปขึ้นไปค้ำอยู่กับเพดานเนี่ย
โอ
ห้น้ามันก็จะ ต้องคว่ำลงมาถูกไหมพี่เอ๋
ใช่ๆคือหัวมันต้องชนเพดานแล้วพับหน้าลงอะเออ
ใช่ ใช่แต่บอกว่าพอคราวเนี้ยแต๊กเห็นเลยว่าไอ้ที่เห็นว่าไม่มีหน้าเมื่อกี้ตอนนี้มันมี
เออ อุ๊ย
แต่บอกว่าโอ้โหตอนนั้นเนี่ยคือมัน พี่จะว่าเจอหรือว่าเจออะไรมันไม่เหมือนที่เคยเจอมาก่อนเลยอะก็คือที่เจอเนี่ยก็คือแค่จะมาทับตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าตอนนี้เนี่ยเจอของจริง
อืมๆอันนี้คือเห็นเลย
ได้แต่นอน
เออ
ใช่แต่บอกว่านอนแข็งทื่อหายใจไม่ออกเลยก็ได้แต่นอนมองอยู่ตรงนั้นอะ
ค่ะ เออ
เห็นเป็นหน้าหน้าที่มีแต่หน้าพี่เอ๋ไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูก
เอาอีกแล้วอุ๊ย
ไม่มีปากอย่างนั้นเลย
ค่ะ
แต่บอกว่าเรียกใครก็ไม่ได้คือทุกอย่างเงียบสงบแต่ว่าทุกอย่างเงียบสงบนี่คือหมายถึงในห้องแต่ข้างนอกเนี่ยมันคือมันเหมือนมีเสียงลมพัดอื้ออึงอะพี่เอ๋
เออ อืมค่ะ อืม
ทำให้บรรยากาศมันน่ากลัวอีก
อืม
ข้างนอกเนี่ยสักพักหนึ่งแจ็คบอกว่านอนนอนไปสักพักหนึ่งไอ้ร่างนั้นเนี่ยระดับลงมา
อืม
แล้วเหมือนมาจับต้นแขนของแท็กทั้งสองข้างพี่เอ๋
อื ม
แล้วก็เขย่าตัวแบบแรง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 แท็กบอกว่ามันแรงขนาดแขนผมแทบจะหลุดเลยนะพี่
โอ๊ยค่ะ
แท็กพูดแบบนั้นเลยผมก็คือแท็กบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกลัวตายก็กลัวกลัวแขนจะหลุดติดมือไปตามแรงเขย่าก็กลัวคราวนี้
ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงคือตาเนี่ยก็มองไปอยู่ที่ไอ้ชุดไทยเนี่ยแต่ก็ทำอะไรไม่ถูก
เออ เออ
สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือตอนนั้นแท็กว่าสวดมนต์
อืม
สวดมนต์ในใจแล้วก็แบบสวดแบบมั่วซั่ว แล้ว ยิ่งท่องมันยิ่งอึดอัดหายใจไม่ออกขึ้นเรื่อยๆพี่เอ๋มันเริ่มแบบเหมือนถูกกดทับถูกเขย่าถูกอะไรแบบ
อืม อืมเออ
อยู่อย่างนั้นน่ะจนทำอะไรไม่ได้สุดท้ายแท็กบอกว่าสิ่งที่โผล่เข้ามาในหัวคือเป็นใบหน้าของแม่
ค่ะ เออ
แท็กเลยตัดสินใจร้องตะโกนรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายเลยร้องออกมาว่าแม่ช่วยด้วย
เออ
พอร้องกันเสร็จปุ๊บ ร่างนั้นหายไปพี่เอ๋
โอ้โฮโชคดี
หลุดไปเลยหลุดจากตรงนั้นเลยแท็กบอกว่าพอหลังจากที่พูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ไอ้ร่างนั้นหายไปกลุ่มควันนั้นตรงนั้นหายไป
อือฮึ อือฮึ
อาณาบริเวณรอบๆเงียบสงบปกติ
อือฮึ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่
ค่ะ
หลุดจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ยแต่ก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็คือมานั่งแบบกลัวคราวนี้แท็กเริ่มกลัวแล้ว สักพักหนึ่งแท็กบอกว่าหูเนี่ยมันก็ไปได้ยินเสียงที่ดังออกมาจากข้างนอกหอพักเนี่ย
อืมๆ
เขาบอกว่ามันเป็นเสียงหวีด เสียงหวีดที่มี ที่มีเสียงเหมือนเคยได้ยินมาจากหนังตามหนังตามอะไรพี่เอ๋แต่บอกว่าถ้าจำไม่ผิด
อืม
ว่าเป็นเสียงอะไรนะมันต้องเป็นเสียงเปรตแน่ๆ
อืมไอ้เสียงหวีดๆทุกคนจะมองไปว่าเป็นเปรต
อ่า ใช่
อืม
แท็กบอกว่าแท็กรู้เลยว่ามันเป็นเสียงของอะไรแต่แท็กบอกว่ามันเป็นเสียงที่แบบว่าเออเนี่ยเฮ้ยเหมือนเคยได้ยินเคยมาอะไรอย่างเงี้ย มันแหลมมันลากยาวแท็กบอกไม่มีทางที่มันจะใช้เสียงคน
อืม อืม อืม
และที่สำคัญก็คือพี่เอ๋มันไม่ได้มีเสียงเดียว
ค่ะ
มันเหมือนดังมาจากรอบทิศทางข้างนอกอะนะฮะ
โอ้โฮ เวรแล้ว
สุดท้ายเนี่ยแจ็คบอกว่า ไม่รู้จะทำยังไงนั่งตัวแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งก็เลย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
เออ
เราเลยตัดสินใจโทรหาพี่ที่รู้จักกันที่อยู่ในโรงงานนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนั้นพี่แจ็คเอ้ยพี่เอ๋ พอแจ็คหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย
อา
คิดว่าเป็นทางรอดสุดท้ายโทรศัพท์ตังค์หมดโทรไม่ได้
อา
โอ้โหคราวนี้แจ็คบอกโหเอาไงดีวะกู รวบรวมสติก็เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟที่ห้องแล้วก็เปิดโทรทัศน์ก็คือเปิดทีวีนั่งดูบอลอะไรนั่งกล่อมอะไรไปเรื่อยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งปกติแจ็คบอกว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบดูบอล
อืม
แต่วันนั้นเนี่ยมันเหมือนมันมีบอลอะไรเงี้ยก็ต้องฟังเปิดให้ดูเป็นเพื่อนไปจนจบอะ เปลี่ยนไปจนครบทุกช่องแล้วอะ แล้วก็ ด้วยความกลัวก็คือเปิดไฟนอนอย่างเงี้ยนอนคุมโปงตาก็ ดูทีวีดูอะไรฟังเสียงอะไรไปอย่างนั้นจนหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
มาตื่นอีกทีหนึ่งก็คือนาฬิกาปลุกตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 7:00พี่เอ๋
อืมๆ
แต่ก็รีบอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเลย เขาบอกว่าขณะที่กำลังจะออกจากห้องเนี่ย
อืม
แต่ก็ได้มองไปที่ข้างหลังห้องซึ่งมันจะเป็นประตูสองชั้นนะฮะเป็นไม้ข้างนอกแล้วส่วนข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหล็กดัด
ค่ะ อืม
แต่บอกว่าพอแค่หันไปมองแค่นั้นเอง
ค่ะ
ประตูปิดต่อหน้าต่อตาเลยดังปั้งพี่เอ๋
โอ๊ยค่ะเออ
พอแบบนั้นปุ๊บแจ็คบอกว่าโอ้ไม่อยู่แล้วพี่รีบปิดห้องล็อกกุญแจแล้วก็รีบไปทำงานเลยแล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยนี่กูไปทำอะไรไว้วะ
อืม อืม เออ
ทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วยเนี่ย
เออ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปถึงที่ทำงานเนี่ยก็เล่าให้พี่ที่ทำงานฟัง แล้วก็
อืม
ว่าเมื่อคืนเนี่ยเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพอเล่าให้พี่ที่ทำงานฟังแล้วเนี่ยแต่บอกว่าหลังจาก
อะฮะ
คือตั้งแต่วันนั้นอะ
ค่ะ
ห้องเนี้ย ก็เอาไว้แค่อาบน้ำซักผ้า
อืม
แต่ทุกๆอย่างเนี่ยแจ็คบอกว่าต้องทำให้เสร็จก่อน 6 โมงเย็นเพราะว่ามันจะเริ่มมืด
อา
พอมันเริ่มมืดแล้วบรรยากาศมันเริ่มน่ากลัวพี่เอ๋
ค่ะ
พอกลับเข้ามาห้องเนี่ยก็อาบน้ำซักผ้าเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปขออาศัยอยู่กับพี่ที่โรงงานนะฮะชั่วคราว
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาก็อยู่กับเพื่อนเขาอยู่แหละก็ไปขออาศัยอยู่นอนหน้าห้องอะไรแบบนี้ก็เอา
อืม
แล้วก็ พยายามมองหาหอใหม่ไปด้วย
อืม
ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ย ทางพอ วันไหนที่แจ็คเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอะไรเงี้ยก็มีวันนึงแจ็คเจอแม่ค้าที่ขายข้าวมันไก่ขายกาแฟอยู่แถวหน้าหอ
อื อๆๆ อืม
บอกว่าเอ้ยทำไมน้องพักนี้ทำไมไม่ค่อยเห็นเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟัง พอเล่าจบ พี่คนนึงก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อ ส่วนมากอ่ะ คนที่เนี่ยเขาเจอกันบ่อย
อา
แต่จะมาแบบได้ยินแต่เสียงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
แล้วก็จะได้ยินเหมือนมีคนมาดีดลูกแก้วเล่นอะไรประมาณนี้พี่เอ๋
ค่ะ
แต่ก็บอกโอ้โหพี่แล้วทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรกแล้วทำไมถึงไม่คิดจะบอกเลยปล่อยให้อยู่มาตั้งนานแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ว่าไปพี่ก็บอกเอาก็คิดว่ามันจะไม่มีอะไรเพราะว่าเนี่ยเขาก็
อืมๆ
ไม่ค่อยได้ให้คนเช่าสักเท่าไหร่นะไอ้ห้องเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนมาอยู่
อา ค่ะ
แบบเนี้ย ก็พอหลังจากผ่านวันนั้นไปผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่เอ๋
อา ค่ะ
แต่บอกว่า ก็มีพี่ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมาเล่าให้ฟังบอกว่าที่หอพักเนี่ยหลังจากที่แท็กย้ายออกไปแล้วนะฮะ
อืม
แต่ก็ได้ยินข่าวว่าที่หอพักเนี่ย มันมีคนตาย
อืม
แล้วคนตายเนี่ยก็คือเขาเป็นคนขับรถตู้ที่โรงงานนี่แหละฮะพี่เอ๋
ค่ะ
แล้วห้องที่เขาอยู่เนี่ยมันก็เป็นห้องเดิมที่แท็กเคยอยู่
อืม
เป็นห้องเดียวเลยที่แท็กเคยอยู่ ลักษณะการตายก็คือเขานั่งเขาตัวเนี่ยนั่งพิงอยู่ตรงผนังห้อง
อืม
แล้วทีวีพัดลมก็เปิดอยู่
ค่ะ
แต่ที่แปลกก็คือมันจะมีลูกแก้วลูกเล็กๆอยู่3-4ลูกพี่เอ๋
อือๆๆ
อยู่รอบตัวบริเวณพี่คนที่ตายด้วย
เป็นลูกแก้วอยู่รอบๆตัวของคนที่นั่งตายเออ
ใช่ครับ ใช่ลูกแก้วเหมือนที่เด็กเอามาดีดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ไม่มีใครเข้าใจว่าเอ้ยมาจากไหนอะไรยังไงนะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยแจ็คเนี่ยพอหลังจากที่ได้หอใหม่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
มันแต่บอกว่า มันแพงหน่อยแต่ก็ยอม
อืม
ทีนี้เนี่ยพอ <coughs> ไอ้วันที่ต้องไปเอาของบางส่วนออกเนี่ยมันมีบางอย่างที่เขาทิ้งไว้ห้องเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็บอกว่าตอนที่ไปที่หอเนี่ยแต่ก็ยกมือไหว้แล้วก็
อืม
บอกว่า ถ้าผมทำอะไรผิดหรือว่าทำอะไรไม่ดีเนี่ยผมขอโทษด้วย
ค่ะ
ก็คือแล้วพอเดินลงมาข้างล่างเสร็จแล้วเนี่ย แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาอยู่เนี่ย ไม่เคยไปไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางอะไรแบบนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวไปไหว้ซะหน่อยดีกว่า
ค่ะ
แต่พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บก็เลยเดินเข้าไปไปขอธูปขอเทียนอะไรอย่างเงี้ยมาจุดบอกกล่าว แต่บอกว่าขณะที่เดินไปที่ศาลพระภูมิเจ้าที่เนี่ยกำลังจุดธูปไหว้อยู่นั้น
อืม
สายตาก็มองโน่นมองนี่ไปเรื่อย สักพักหนึ่งแต่ก็หัวใจเนี่ยตกลงมาอยู่ตะตุ่มเลยพี่เอ๋
ค่ะ
แต่บอกว่าธูปเทียนเนี่ยแทบจะร่วงจากมือเลยเพราะว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในศาลที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แท็กจำได้แม่นเลยว่ามันเป็นชุดตุ๊กตานี้
โอ้
ที่มีอยู่ตัวหนึ่ง ใส่ชุดสีครีมไข่ไก่
อ๋อ
แล้วที่รู้ก็คือเพราะว่านางรำตัวเนี้ยไม่มีคอ
อ้าว
ไม่มีแขน
เฮ้ย
<coughs> มีแค่ขาข้างเดียวที่ยึดติดกับตัวฐานตุ๊กตาตัวนี้พี่เอ๋
เฮ้ย มันเป็นนางรำที่ ชำรุดแตกหักที่เขาเอาไว้ตรงนั้นเหรอ
ใช่ ใช่คืออยู่ในศาลเนี่ยพี่เอ๋
เฮ้ยทำไมถึงเป็น
คือแต่บอกว่าไม่รู้ว่ามันไม่มีคนดูแลหรือว่ายังไงหรืออะไรห
เออๆ
รือเปล่าอ่ะอันนี้แต่ก็ไม่รู้แล้วพอแต่บอกว่าพอหลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยแต่ก็รีบออกมาจากที่นั่นเลย
อืม
แล้วแต่ก็บอกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยไอ้ตรงหอเนี่ยตรงทางเข้าเนี่ย มันเป็นเหมือนเป็นรูปตัวทีพี่เอ๋แต่ก็คิดไปว่าหรือว่ามันจะเป็นทางผีผ่านหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอะไรยังไง
ค่ะ อ๋อ เหมือนเป็นทางสามแพร่งอืม
แล้วที่ ใช่แล้วไอ้ที่แบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมาเตือนว่าเอ้ย อย่าอยู่ที่นี่นะถ้าอยู่แล้ว
อืม
แต่บอกว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยคนที่ตายอาจจะไม่ใช่พี่คนขับรถตู้คนนั้นก็ได้อาจจะเป็นตัวเขาเอง
อ๋อ เหมือน
นี่แหละฮะเรื่องราวที่น้องเล่าให้ฟังเรื่องแค่มาเตือนก็จะมีประมาณนี้พี่เอ๋
อืม ค่ะ คือ
เป็นเรื่องราวจากน้องแต๊ก
เราไม่รู้หรอกนะว่าไอ้สิ่งที่เขามาเตือนเนี่ย1เขามาเตือนเรื่อง เคยมีคนตายที่นั่น
อาครับ
แล้วอาจจะเอาไปเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
อา
หรือ มาเตือนเพราะว่าคุณแต๊ก ไม่ได้ไปไหว้ ศาลนั้นหรือเปล่า
เออใช่ ไอตอนย้ายเข้าพี่เอ๋เนาะแต่บอกว่าตอนย้ายเข้าอ่ะพี่ผมไม่เห็นเลยนะว่ามีศาลอยู่ตรงเนี้ย
เออ เออ
มันเหมือนมีอะไรบังตาหรือเปล่าอะไรอันนั้นแต่ที่บอกอย่างนี้แต่บอกผมไม่รู้เลยว่ามีศาลและไม่เห็นด้วย
ตาย เออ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  มันมีสิทธิ์นะมันมีสิทธิ์คือคิดได้สองแบบ
นั่นแหละฮะ
มันคิดได้สองแบบจริงๆแบบเนี้ย
ครับ
แม่เจ้าเฮ้ยแต่การที่เขาปรากฏตัวให้เห็นน่ะมันน่ากลัวนะคือตอนแรกที่เห็นคือเป็นชุดเลยทั้งชุดแต่ไม่มีแขนขาไม่มีหัวไม่มีใดๆทั้งสิ้น
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
เหมือนลอยอยู่แต่พอมองไปเรื่อยๆมันเริ่มมีเป็นเหมือนควันดำๆ
ใช่ ครับ
โผล่ผุดขึ้นมาจากช่วงคอผุดขึ้นมาจากแขนผุดขึ้นมาจากขา
ครับ ใช่
และไอ้ตัวเสื้อชุดเนี้ย
ใช่ครับ
ลอยขึ้นไปด้านบนซึ่งมันจะเป็นลักษณะเหมือนถ้ามีหัวคนอยู่มันก็จะห้อยลงมาอย่างเงี้ยเพราะมันติดเพดาน
ครับ ใช่
แล้วใบหน้านั้นน่ะมันกลับเป็นใบหน้าที่ไม่มีปากจมูกตาคิ้ว
ครับ
เป็นใบหน้าที่โล้น
ใช่ครับ
เฮ้ยมันนึกภาพแล้วมันน่ากลัวแล้วไอ้สิ่งที่มันทำให้ขนลุกก็คือ
โอ้
ได้ไปเจอ สิ่งอะไรอะไปเจอตุ๊กตาไปเจอหุ่นนั้นน่ะ
อาครับ
ใส่ชุดเดียวกันแต่ไม่มีหัวไม่มีแขนแต่มีขาข้างเดียวปักอยู่บนแท่น
ฐานครับใช่
มันเป็นสิ่งที่แบบ มันน่ากลัวตรงที่ว่าเฮ้ย ชุดนี้แหละที่เราเห็น
ใช่
แต่สิ่งที่มันรู้สึกหลอนตรงที่ว่า แล้วทำไมตุ๊กตาที่มันแตกหักแบบเนี้ย ถึงได้มาอยู่ที่ศาล
ในศาลใช่พี่เอ๋
เออ คือมันเป็นการที่ไม่ดูแลหรืออะไร
ครับ ฮะใช่
เออตาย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 
นั่นแหละครับ
เออ ก็น่ากลัวจริงค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ย้ายออกถูกป่ะ
ย้ายออกพี่เอ๋แล้วก็
อืม
ไม่ได้สนใจหอนี้อีกเลยจะคือใครอะไรจะเป็นยังไงก็คือหลังจากพอรู้ข่าวว่ามีคนตายเนี่ยแต่ก็ขยาดเลย
อืมอืมอืมค่ะ
ก็คือไม่ ได้ตอบอยู่ต่อนั่นแหละฮะ
แล้วได้ไปทำบุญให้เขาไหม
ก็ทำฮะแต่บอกว่าก็ไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแต่ว่าจะได้หรือไม่นี่ไม่รู้เพราะว่าหลังจากที่ย้ายมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นพี่เอ๋เป็นเหตุการณ์ปกติครับ
อ่า โอเคก็ไม่มีการตามมาไม่ได้มีการฝันถึงใดๆอืมอืมอืมค่ะ
ฮะ อ่าไม่มีครับ ครับ
โอเค
นั่นแหละฮะ
โอ้ยสำหรับเรื่องนี้นะอะไรนะเขาแค่มาเตือนใช้คำว่าแค่มาเตือน
ครับพี่เอ๋ ครับ ใช่
เออมันก็น่ะเตือนได้หลอนนะเตือนได้นึกได้ทั้งสองแบบว่ามันจะเป็นแบบไหนเออนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะแล้วก็
ครับ โหดมาก
ฝากขอบคุณน้องแต๊กด้วยเจ้าของเรื่องนะคะที่อนุญาตแล้วก็ฝากให้เรื่องนี้ให้กับน้องต้นมาแชร์ประสบการณ์นี้ให้พี่น้องของครอบครัวของเราฟังกันนะคะ
ครับ ครับผม ครับ ครับพี่เอ
ค่ะ แล้วโอกาสหน้า ขอเชิญใหม่อีกนะคะตอนแรกน้องต้นบอกว่าต้องเข้ากะดึกเป็นเดือน2เดือนโอ้ตายแล้ว
<laughs> กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วนะโอเคขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้เลยพี่เอ๋ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าขอบคุณพี่เอ๋เช่นกันครับรักษาสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลยนะพี่เอ๋
ดู เช่นกันเลยค่ะเช่นกันดูแลสุขภาพด้วย
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ